ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการระวังภัยฉลาดซื้อนะคะถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดต้องการแสดงความคิดเห็นในการเรื่องของการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารรถยนต์สาธารณะหรือว่าเรื่องของต้นทุนนะคะสามารถโทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่เบอร์ 02 338 3831-3 ค่ะวันนี้มีผู้ร่วมนะคะอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะมาให้ความรู้เรื่องของรถโดยสารสาธารณะนะคะเจ๊เกียวค่ะคุณสุจินดาเชิดชัยนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารขนส่งและเจ้าของกิจการอู่ต่อรถทัวร์และบริษัทเดินรถเชิดชัยค่ะสวัสดีค่ะเจ๊เกียว
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเมื่อกี้เราพูดคุยกับคุณวิทยานะคะนายกสมาคมพัฒนารถร่วมบริการเอกชนและคุณชัดชัยประธานชมรมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางหมวดที่4นะคะเดี๋ยวเรามาถามเจ๊เกียวกันบ้างเจ๊เกียวนี้ออกมาเสียงดังเลยนะคะที่มีการออกมาบอกว่าในวันที่1เมษายนนี้จะมีการปรับราคานะคะค่าโดยสาร6สตางค์ต่อกิโลนะคะ ตอนนี้ยังยืนยันหรือเปล่าคะว่าหลังวันที่1จะมีการปรับราคาโดยสารขึ้นนะคะ
ค่ะคำที่บอกว่าจะวันที่1นี้มันเป็นเพียงที่เจ้าของรถบางราย
ค่ะ
แล้วรวมกันก็บอกว่าจะขอขึ้นวันที่1นะ แล้วก็ทำไมไม่จัดการขึ้นวันที่1เลยแล้วก็ เสียค่าปรับไปเลยเพราะเราขาดทุนทนไม่ไหวแล้ว
อืม
เขาเพียงแต่มาปรารภกับฉัน
ค่ะ
ฉันก็ได้ แจ้งกับคุยกับนักข่าวเล่นๆบอกเฮ้ยวันที่1นะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ขึ้นก็จะหยุดแล้วเจ้าของรถบางคนเขาอยากจะไม่หยุดรถแต่อยากจะเพิ่มค่าโดยสารโดยออโต้ไปเลยว่าเราเก็บขายขึ้นไปเลยอีก6สตางค์6สตางค์
ค่ะ
แล้วก็ดูที่ถ้าทางการจะปรับก็ขอให้ปรับไปเถอะไม่เป็นไรนะ
อืมค่ะ
เราก็บอกอย่างนั้นเท่านั้นเองแต่ว่าดิฉันคงจะบอกว่า
อืม
คงไม่อยากให้ทำอย่างนั้น
อืม
ให้รออีกสักนิดหนึ่งเพราะเมื่อวานนี้ฉันไปพบท่านรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
แต่ไปพบโดยไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ
โดยที่ฉันไปรอท่านเพราะท่านอยู่ผ่านอยู่แถวนั้นแล้ว
อืม
นะฮะฉันไปสภาเพื่อประชุมเสร็จฉันก็
ค่ะ
ไปหาท่านเพื่อจะนัดหมาย
ค่ะ อืม
กับท่านว่า รายการที่จะขึ้น6สตางค์
ค่ะ
นั้นน่ะเราขอขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว เรื่องมันยังไม่ไปถึงไหนเลยน้ำมันวันนี้ก็32บาทกว่า
อืม
นะแต่ของเราขั้นของเรานั้นเพียงแค่30บาทเศษๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็ขึ้น6สตางค์
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ขั้นมันเกิน7มันเกิน6สตางค์แล้วแต่เราก็ยังยืนยันที่จะ
อืมอืมค่ะ
ใช้6 สตางค์อยู่ตามเดิม
อืมค่ะ
นะคะ โดยที่ว่า เราถือว่าหนังสือฉบับที่เราได้ยื่นต่อทางการแล้ว หนังสือฉบับนั้นเป็นหนังสือที่จะต้องใช้ตัวนั้นเป็นตัวหลักในการที่จะตกลงกันในการที่จะบริหารตรงนี้ให้ว่าจะขึ้นค่าโดยสารนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในขั้นของการขึ้นค่าโดยสารระหว่างของรถร่วมบขส.ซึ่งไม่เหมือนรถร่วมเอกชนไม่เหมือนรถร่วมองค์การอื่นเพราะองค์การของเอกชนไอของบขส.นี้มันเป็นขั้นอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
น้ำมันขึ้นน้ำมันดีเซลขึ้น1 บาทเราก็ได้1 สตางค์
ค่ะ
ขึ้น1 บาทเราก็ได้1 สตางค์
อืม
แต่เราไม่ได้รับการที่ว่าเมื่อน้ำมันขึ้นปุ๊บ แต่พอน้ำมันลงเขาท่าน ทาง กระทรวงคมนาคมลงเลย
อืม
ถือว่ามันไม่ยุติธรรมนะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการนี้ก็คือตัวแทนของรัฐบาลเหมือนกันนะคะ
อืม
ต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีค่า
ค่ะ
ดูแลลูกน้องต้องมีค่าจ้างต่างๆที่จิปาถะเลย
ค่ะ
เพื่อในการบริหารในการ จะทำนำรถไปสู่จากต้นทางไปถึงปลายทางตามที่ได้รับสัมปทานกับกรมการขนส่งและก็ที่เราเป็นรถร่วมของบขส.เพราะว่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านจงทราบว่ารถบขส.เนี่ยเขาให้เพียงแต่บขส.
อืม
เป็นผู้รับสัมปทาน
ค่ะ
แล้วก็ไปแจกจ่ายเอกชนที่เคยวิ่งกันมา
อืม
ผู้ที่วิ่งกันมาอยู่แล้วถึงจะมีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้วิ่งกว่าจะเข้าไปก็ต้องไปหาสิทธิ์ต่อไปในกรณีต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ราคาดีเซลนะคะทะยานขึ้นตอนนี้32บาท33 สตางค์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนการผลิตที่เราแบกภาระอยู่ในขณะนี้ค่ะค่อนข้างสูงหรือเปล่าคะ
คือว่าการต้นทุนของการเดินรถเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็น
อืม ค่ะ
คล้ายๆว่าธุรกิจที่
อืม
ขาดการดูแลขาดการเหลียวมอง
ค่ะ
จากทางฝ่ายของ ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชา
อืม
ต้นทุนต่างๆนี้เขาใช้แต่ตัวน้ำมันมาเป็นตัวหลัก นะ
อืม
ตัวอื่นนี่เขาปล่อยทิ้งไปเลย
ค่ะ อืม
เราก็ต้องรับภาระไปเองแต่ในเมื่อเราเป็นบริษัทที่เก่าแก่วิ่งมาตั้ง 30-40 ปีแล้วมันก็ย่อมทนได้เพราะไม่รู้จะไปไหนมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือเปล่าและได้มีการพูดคุยกันเรื่องของการขึ้นราคาค่าโดยสารต่างๆไหมคะเจ๊เกียว
วันที่ไปพบท่านนั้นคือวันที่ 14แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ส่งตัวแทนของท่านคือที่ปรึกษาท่านมาแจ้งให้เขียวทราบว่ากำลังดูแลให้แล้ว
อ๋อไปพบวันที่14 ค่ะ อืม อื
ว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการกลางในภายในเดือนนี้
ม ค่ะ อืม
คงจะจบภายในเดือนนี้ แต่ว่าให้เจ๊เกียวใจเย็นอีกนิดนึงแต่ท่านต้องขอโทษด้วยที่ท่าน
อืม ค่ะ
ต้องรีบไปประชุมต่อเหลืออีกหลายคณะซึ่งเลยเวลาแล้ว
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็เจ๊เกียวก็ใจเย็นๆแล้วใช่ไหมคะ
และขณะที่ท่านจะไปท่านบอกท่านยังไม่ได้ทานข้าวเลย
อืม ค่ะ
เรายังเห็นใจใหญ่เลยนะคะ
อืมก็เลยใจเย็นๆตอนนี้ก็เลยยังไม่มีการจะไปปรับขึ้นราคาแล้วนะคะ
ค่ะ ไอ้ปรับขึ้นราคานี้มันเพียงว่าที่เราแจ้งบอกว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าของรถบางราย
อืม ค่ะ อืม
ที่ต้องการจะขอให้ทำอย่างนั้น
ค่ะแล้วมันมีไหมคะที่รถบางรายตอนนี้ที่เริ่มมาพูดกับเจ๊เกียวแล้วว่าถ้าไม่สามารถที่ปรับขึ้นราคาได้อาจจะมีการหยุดวิ่งเลย ค่ะ
ตอนนี้เขาอยากจะมาขอทำอย่างนั้น
อืม
แต่เราบอกว่าขณะนี้บ้านเมืองกำลัง รับเรื่องต่างๆในภัยธรรมชาติในอะไรต่างๆช่วยกันอดทนไปก่อนสักนิดหนึ่ง
อืมค่ะ
เพราะเราก็เพิ่งผ่านพ้นจากอุทกภัยมา
อืม
แล้วก็นี้เพิ่งจะเดือนมีนาคมนะฮะแล้วก็ไม่กี่เดือนนี้เราขอทนอีกหน่อยนะเพราะอย่าให้ประชาชน
ค่ะ
ที่เป็น ประชาชนของประเทศไทยที่รักของเราทุกๆท่านได้เดือดร้อนเลยเพราะผู้ที่มาอาศัยรถ
อืม
นั่งรถยนต์เนี่ยเขาก็ไม่พึงปรารถนาอยากมาอาศัยรถหรอกเพราะต้องออกตามคิวออกตามเวลาแล้วแต่จะจอดแล้วแต่จะนำไปไหนนำเขาไปตายก็ต้องไปตายอย่างนี้เขาก็ไม่อยากจะนั่งกันหรอกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะมาสอบถามคุณชัดชัยกันบ้างนะคะกับคุณวิทยาเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของต้นทุนของทางเจ๊เกียวเองนะคะของผู้ประกอบการรถโดยสารขนส่งแล้วของทางรถสองแถวรวมถึงรถร่วมขสมกเองนะคะรถต้นทุนตอนนี้เป็นยังไงคะแบกรับภาระเยอะไหม ค่ะ ค่ะคุณวิทยาก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ครับก็ต้นทุนเนี่ยฮะก็แก๊สขึ้น NGV ขึ้นมาเนี่ยครับเราบอกว่าเอ๊ะแก๊สขึ้นมาน้ำมันขึ้นเกี่ยวอะไรกับแก๊สใช่ไหมถ้าพูดกันแบบนี้ที่จริงแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ย
อืมค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยต้นทุนแฝงต่างๆเนี่ยมันตามมากับเราเยอะมากใช่ไหมฮะต้นทุนผันแปรตัวอื่นนะยางอะไรเอ่ยใช่ไหมฮะแบตเตอรี่เอ่ยต่างๆแรงงานก็จะขึ้นวันที่1นี้ก็จะขึ้นอีกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์นี่ขึ้นมาตลอด
อืม
ใช่ไหมฮะขึ้นมาตลอดถามว่าแก๊ส
ค่ะ
NGV กับน้ำมันดีเซลเนี่ยเราชอบพูดกันว่า NGV ถูกราคาถูกกว่าดีเซลครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ราคานะใช่ครับถูกกว่าครึ่งหนึ่งแต่ปริมาณการใช้ไม่ใช่
ค่ะ
สมมุติว่าน้ำมันดีเซลเนี่ย100 ลิตรใช่ไหมฮะแต่แก๊ส
อืม
NGV ต้องใช้ถึง140 กิโลกรัม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ140 กิโลกรัม
อืม
มันการสิ้นเปลืองมันมากกว่าดีเซลเยอะมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถามว่า
ค่ะ
กระทบกับเราไหมกระทบนะดีเซลขึ้นก็กระทบกับเราแล้วก็ที่รัฐ
อืม
บอกว่าสนับสนุนเรา4 เดือนเนี่ย จะครบนะฮะจะครบวันที่ 16 เมษายนนี้
อืมค่ะ
เพิ่งเปิดประชุมกับเราครั้งเดียวผมเป็นทีมคณะทำงานอยู่
อืม
เพิ่งเปิดประชุมครั้งเดียวแล้วไม่ได้สาระอะไรเลยการประชุมครั้งนั้นก็ยังไม่ได้สาระอะไรเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็จะหมดวันที่ 16 เมษายนนี้แล้วก็จะใช่ไหมยังไม่รู้ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเลย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเราก็ขอว่าขณะนี้เนี่ยไอ้บัตรพลังงานที่ให้กับเรามาเนี่ย
ค่ะ
ตามจังหวัดข้างเคียงยังใช้ไม่ได้เลยฮะตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมทำหนังสือถึงรัฐมนตรีพลังงาน
ค่ะ
แถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นี่ยังใช้ไม่ได้เลยนะบัตรหลักเติมนี่ยังเติม5.55 บาทอยู่สมาชิกผมโทรมาหาทุกวันว่า แล้วทำยังไงเขายังเติมอยู่ราคานี้
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วผมไม่เชื่อว่าปตท.ไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาตรงนี้ ออกบัตรพลังงานเราเพิ่งใช้ได้เดือนเศษนะตอนนั้นก็งอแงกับเรามาตลอดเช่นใช้ไม่ได้บ้าง
ค่ะ อืมอืม
ที่หัวเติมเสียบ้างเราไปเติมก็ไม่ได้รับความสะดวกมาตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม พอเข้าไปบางทีก๊าซหมดด้วยอืม
ใช่ฮะก็มีเราทีไปรอที 3-4 ชั่วโมงยังไม่ได้เติมเลยมันก็เป็นปัญหากับการเดินรถของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
มีปัญหากับ การเดินรถทั้งหมดเนี่ยรายได้ของเราก็หายไปด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาพูดผู้ใหญ่พูดบอกเอ๊ะเรายื่นหนังสือเนี่ยไม่ค่อยยื่นรายได้รายจ่ายของเราไปเท่าไหร่
อืม
ผมมีฮะมีรายได้รายจ่ายที่ทำมาเรียบร้อยทางสมาคมเนี่ย
ค่ะ
วันนี้มีมินิบัสฝากมาด้วยว่า นายกช่วยให้ เรียกร้องให้เขาหน่อยเพราะเขาก็โดนเยอะนะฮะเขาก็ขาดทุนเยอะนะฮะมีต้องแผนมาเจอไหมฮะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะโชว์เลยค่ะ
ครับครับ
คุณวิทยาเชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่ฮะในส่วนของรถร่วม